สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมามัดหมี่โอบหมี่คือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ก็ได้ หลังจาก ที่แรกก็มัดเป็นสีขาวพี่น้องมัดสีขาวแล้วก็มาย้อมเป็นสีเหลืองย้อมสีเหลืองแล้วก็สิมาโอบเอาเหลือง โอบเอาเหลืองแล้วแล้วก็สิ ไปย้อมแดงซี้นะพี่น้องย้อมแดงแล้วก็สิไปลงเขียวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ลงเขียวลงฟ้าไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หลายขั้นตอนคักพี่น้องมีเฮ็ดหลายสีพี่น้อง คันบ่โอบก็ย้อมเที่ยเดียวแล้วเลยพี่น้อง เราอยากได้สีใดเราก็ลงสีนั้นแล้วก็แล้วจั่งซี้พี่น้องแต่ว่าอันนี้ยายรัตมัดหมี่สิเฮ็ดเป็นหมี่โอบพี่น้อง คันโอบก็เราก็ย้อมหลายเที่ยพี่น้อง อยากได้สีใดก็ย้อมย้อมแล้วก็มาโอบไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฟ้ามืดมาอีกแล้วพี่น้องเทิงมัดหมี่เทิงฟ้ามืดเบิ่งแหน่พี่น้อง ดำปื้อๆมาอีกแล้วฟ้า มา ตกได้ตกดีดีพี่น้องฝนก็ได้ตะนาย ฝนตกอีกแล้วนะคะ คนละนายฝนพี่น้องเอ้ย กล้องตั้งบ่อยู่แล้วกล้องก็ได้ มีดมัดหมี่ก็เสียพี่น้องหาบ่เห็นก็ทะ อั่น จุจะหาแล่นก็เลยเอานี่ก่อนพี่น้อง แหมว่าจะเว้าฝนตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่นายบ่ฮู้เจ้าว่า เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดดีดอกพี่น้องฝนตก มีดปาดหมี่ข้อยจักว่าอยู่แก่ใดพี่น้องหาบ่เห็นพี่น้องข้อยเลยเอามีดอันนี้เฮ็ดแทนพี่น้อง เทิงมัดหมี่เทิงเหลียวเบิ่งฝนพี่น้อง อืมหลานข่อยมาเต็มเรียนพอดี อีหลาไปเรียนพิเศษบ่มื้อนี่
ได้เรียน
ฝนก็ตกได้ตกดี คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เทิงมัดหมี่เทิงนั่น ฝนก็สิตกพอดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย